เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ๋วมา มาเอาใหม่นะ มาพูดถึงเรื่องความร้อนภายในบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ล้านห้านะครับ ถูกจังเลยวะหนังวันเลอร์เลยนะครับ โอเคครับ ผมจะใช้โปรแกรมกากๆเลยนะครับ วาดรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับ อ่าวาดแล้วนี่หว่า เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้อัดไม่ติดนะครับ รอไปครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้บ้านหลังนี้นะครับ คนบอกว่าบ้านมีหลังคาแล้วไม่ร้อนทำไมชั้นล่างมันถึงเย็นนะครับ เปิดแอร์ชั้นบนเปิดมาชั้นล่างปุ๊บ อ้าวชั้นล่างไม่ได้เปิดแอร์ทำไมมันเย็นนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เหตุผลที่ประตูทำไมมันเย็นนะครับ เดี๋ยวเราพูดเรื่องความร้อนกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ความร้อน โอ้ย โปรแกรมดีๆไม่ใช้นะครับ ใช้โปรแกรมอนุบาลนะครับ ความร้อนมาแฝงตรงนี้นะครับ แฝงตรงนี้นะครับ แฝงตรงนี้นะครับ ทุกส่วนนะครับโดนความร้อนเลยบ้านนี้โดนความร้อนสี่ทิศเลยนะครับ คือแม่งโคตรร้อนใครซื้อบ้านนี้โคตรซวยเลยนะครับ อ่า ทีนี้ ความร้อนมานะครับป้างเข้าไปครับ ความร้อนมานะครับป้างเข้าไปนะครับ ถามทำไมผมใช้คล่องนะครับ โปรแกรมนี้ครับ ผมใช้มาตั้งแต่อนุบาลนะครับ โอเคครับ ความร้อนเข้ามาเต็มๆนะครับ ช่วงนี้ร้อนมากนะครับ สี่สิบ องศา นี่ครับ ทุกด้านเลยนะครับ สี่สิบ องศา ถามว่าทำไมหลังคาไม่ระบายความร้อนออกครับ คุณเห็น surface บนหลังคาไหมครับ มันเท่ากันหมดเลยนะครับ มันไม่มีจั่วขึ้นไปแบบบ้านข้างๆนะครับ ดูบ้านหลังนี้นะครับ มันมีจั่วขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มันก็เลยไม่ร้อนมากนะครับ เพราะอะไร อธิบายให้ฟังครับ อ่าโอเค ไปนะครับ รูบิดนะครับ อืม ผมขี้เกียจวาดรูปครับ อ่ะ วาดรูปก็ได้วะ อ่ะ ผมวาดรูป ปึ้งเข้าไปนะครับ วาดรูป อ่ะ สี่เหลี่ยมนะครับ อ่า สมมุติว่าบ้านคุณไฟไหม้นะครับ ผมไม่ได้แช่งนะครับ แต่บ้านคุณไฟไหม้ อ่ะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ บ้านคุณไฟไหม้ บ้านคุณเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าไฟไหม้ครับ ไฟไหม้บ้านนะครับ ไฟไหม้บ้าน โอเคนะครับ ปรากฏว่าบ้านคุณเนี่ยครับ ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้อย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับ เขาจะสอนว่าให้ก้มต่ำๆนะครับ ทำไมต้องก้มต่ำๆครับผม ทำไมต้องก้มต่ำๆครับผม เพราะว่านะครับ ความเย็นอยู่นี่ครับ ความร้อนอยู่ไหนครับ เท่าที่เรียนมานะครับ ความร้อนที่สุดอยู่นี่ครับ อ่า ความเย็นอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วตรงกลางคืออะไรครับ ตรงกลางคือความร้อนและความเย็นนะครับ เป็น level scale นะครับ อ่า เป็นความร้อนและความเย็นนะครับ ข้างล่างคือเย็นนะ อ่า ข้างล่างคือ cool นะ ข้างบนคือ hot มาก คือ super hot เลยนะ ผมจะไม่สเกลสีเยอะ เพราะขี้เกียจ เพราะรอบนั้นทำไปครึ่งชั่วโมงแล้วมันอัดไม่ติดนะครับ โอเคครับงี้ โอเค ไม่ไป พอ อย่าพูดแทรกพอก่อน ทีนี้ ทีนี้นะครับ ความร้อนนะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ร้อนสุดๆเลย ถามว่า เวลาแอร์ทำงานในห้องมันทำงานยังไงนะครับเนี่ย ทำงานอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพนี้ก่อน ปึ๊บ โอเคครับ ปึ๊บ อ่า สมมุติผมจะทำรูปบิดห้องให้อีกรูปหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะทำเป็นสเกลแค่สี่เหลี่ยมพอ สี่เหลี่ยมพออย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ เอาสีเทาสิ โอ้นอ อ่า PowerPoint ก็ใช้ได้นะครับ แต่ไม่ใช้นะครับ ไม่ค่อยชอบ รู้สึกว่าอันนี้สะดวกดีครับ เพราะผมไม่คิดว่าผมจะวาดรูปภาพเท่าไหร่ ทีนี้ แอร์ทำความเย็นอย่างนี้ ผมขอแอร์ตัวหนึ่ง แอร์มาหน่อยแอร์ อะไร ครับ ผมชอบแบรนด์นี้เลย โคตรดีครับ แอร์เย็นสบายครับผม โฆษณาผมไม่ต้องให้ค่าโฆษณาผมนะครับ อ่ะ ปกติ คุณจะบอกว่าแอร์ทำหน้าที่เป่าลมนะครับ เป่าลมเย็นออกมาใช่ไหมครับ ผิดครับ แอร์ไม่ได้เป่าลมเย็นครับ อ่ะ แต่จริงๆ แอร์เป็นการตัดความร้อนเพื่อให้มันเย็นขึ้นนะครับ ทางทฤษฎีเราจะไม่พูดเยอะนะครับ พูดแบบชาวบ้านฟังกันนะครับ ชาวบ้านฟังกัน อ่ะติดประวัติดูดิ อ๋อ สี่นาที โอเค ไปต่อครับ ทีนี้ อุณหภูมิภายในห้องตอนคุณเข้ามาครับ คุณไม่ได้เปิดหน้าต่างครับ มาถึงห้องปุ๊บ เปิดรีโมทแอร์ตึ๊ด ห้องร้อน สี่สิบสอง องศา อ่า ผมให้เป็นสีแดงนะครับ สี่สิบสอง องศาเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ร้อนที่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ อ่า ตรงนี้อาจจะร้อน สี่สิบสอง องศานะครับ อ่า แล้ว แล้ว แล้วประตูห้องคุณลอยด้วยนะครับ ผมทำประตูห้องให้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ประตูห้องนะครับ อ่า ประตูห้องสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ประตูนะครับ อันนี้ดอนะครับ ประตูห้องลอยนะครับ อันนี้ชั้นสองนะครับ ชั้นสอง แล้ว แล้วข้างล่างมี surface ว่างๆหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ มันลอยนะครับ step อ่า มันลอยนะครับ ตรงนี้มันลอยประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ one hand นะครับ ทีนี้ คุณบอกว่าคุณเปิดแอร์ในห้องแล้วมันไม่เย็นสักทีนะครับ แต่คุณอยู่ชั้นสองนะครับ บ้านนี้ชั้นสองนะครับ โอเคนะครับ บ้านนี้ชั้นสองนะครับ ปัญหาบ้านนี้คือเจอทุกบ้านนะครับ ทำบ้านแล้วไม่ปรึกษาช่างนะครับ ช่างก็ชอบสวยนะครับ แต่ช่างแอร์มาปวดหัวคุมขมับนะครับ บ้านเปิดแอร์ครึ่งชั่วโมงไม่เย็นสักที แต่ชั้นหนึ่งเสือกเย็นนะครับ อ่า มันทำงานอย่างนี้ แอร์ไม่ได้เป่าลมเย็นอย่างเดียวนะครับ จริงๆหน้าที่ของมันคือตัดลมร้อนนะครับ อุณหภูมิที่วิ่งเข้ามานะครับ แอร์อยู่สูงใช่ไหม อยู่เกือบติดเพดาน ประมาณ สามสิบ เซนแล้วแต่บ้านนะครับ แต่ความจริงควรสั่งประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะครับ ความร้อน สี่สิบสอง องศาวิ่งผ่านคอยเย็นมา เป็นยังไงครับ มันไม่เย็นทันทีดิครับ อ่ะ มันวิ่งอย่างนี้ครับ มันลดลงมาอย่างนี้ครับ ครับ อ่ะ มันอาจจะลดความเย็นให้คุณนะครับ เป็น สี่สิบถึงสามสิบแปด องศานะครับ แต่ถามว่าอุณหภูมิภายในห้องทั้งหมดถูกขยับไหม ถูกขยับนะครับ สมมุติว่าบริเวณข้างล่างนี่ครับ อยู่ที่ สามสิบสอง องศานะครับ ถึง <coughs> ผมจะวาดรูปชิดๆหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่พอ อันนี้อาจจะประมาณ สามสิบ องศานะครับ ผ่านไปห้านาทีนะครับ ห้านาทีนะครับ ห้านาทีเป็นยังไงครับ ห้านาทีเป็นอย่างนี้ อุณหภูมิในห้องเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็นสีส้มนะครับ สามสิบแปด วิ่งผ่านนะครับ สามสิบแปด มาครับ แล้วเป็นยังไงครับ อ่า ผมให้เป็นสีเหลืองครับ เริ่มสบายหน่อยละ สีเหลืองมาครับ นี่นะครับ ความเย็นวิ่งผ่านตัวแอร์อย่างนี้ครับ ข้างบนนี่อาจจะร้อนเหลือ สามสิบห้า นะครับ อ่า อันนี้อาจจะเหลือ สามสิบ อันนี้อาจจะเหลือ ยี่สิบแปด นะครับ ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ อาจจะ สิบ นาที แล้วแต่ว่าบ้านคุณมีความร้อนแฝงแค่ไหนนะ กลับไปดูรูปแรกนะครับ บ้านคุณมีความร้อนเท่าไหร่อ่ะ อ่า ตรงนี้ร้อนเท่าไหร่ ร้อนเท่าไหร่ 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 ตอนไหน ตอนกลางวันหรือกลางคืน ฮะ Sun or night ครับ เวลาไหนครับ อันนี้ตอบไม่ได้ครับ ไม่รู้บ้านคุณเป็นยังไงครับ ผ่านไปสิบห้านาที อ่า ผ่านไปสิบห้านาที เป็นยังไง ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ต้องวาดรูปให้คุณดูอีกรอบครับ ความร้อนสีเหลืองลงมา สิบห้านาทีผ่านไปห้องกูไม่เย็นสักที ปุ๊บ อ่า เป็นสีเขียว โอ้ ค่อยชื่นใจหน่อยเว้ย กลับมาจากโรงเรียนที่ทำงาน เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว แอร์ก็ไม่เย็น ยี่ห้อนี้กากจัง อ่า ปุ๊บ อันนี้ลงมาครับ เหลือยี่สิบห้า ข้างล่างนี่อาจจะเหลือยี่สิบสี่ครับ ถามว่าเท่าไหร่ อาจจะประมาณ อาจจะว่าสิบห้านาทีนะครับ อ่า แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าแอร์คุณอาจจะใหญ่กว่าห้องเล็กกว่าห้องหรือไม่รู้ แต่ที่สำคัญคือความเย็นที่อยู่ต่ำสุดนะครับ ความเย็นก็คือสี สีอะไรนะครับ สีน้ำเงินใช่ไหม อยู่ข้างล่างนี่ครับ อาจ อาจจะแตะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ แล้ว แต่ว่าทำไมถึงไม่เย็นสักที นี่ครับ ความเย็นมันไหลออกข้างล่างครับ ลงบันไดไป <laughs> บันได คุณถามว่าทำไมเปิดแล้วไม่เย็นสักทีครับ เพราะว่าข้างบนนี้ร้อนมากครับ บนหลังคาบ้านร้อนมาก บนหลังคาบ้านนี้ร้อนมาก สี่สิบ ใช่ไหม อ่า อาจจะ อาจจะ สี่สิบ ที่ สิบสอง ที่ ที่ อา ที่ หนึ่ง พี เอ็ม to แปด พี เอ็ม ใช่ไหม แล้วก็อาจจะ สามสิบห้า ที่ แปด พี เอ็ม to ไนน์ พี เอ็ม อันนี้คือความร้อนที่ มันลงช้ามากนะครับ มันเลยทำให้ห้องไม่เย็นสักที และก็ความเย็นที่คุณทำได้นะครับ มันไหลลอดใต้ประตูไป อ่า ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับ ที่บ้านลูกค้าถ้ามีรูใต้ประตูต้องแก้นะครับ อ่า อะไรวะเขาเรียกอะไรนะ กันแอร์ออก ใต้ประตู นี่ครับ ซื้อมาใส่เลยครับ นี่ครับ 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 ซื้อมาใส่นะครับ ซื้อมาใส่ นี่ครับ ซื้อมาใส่นะครับ เนี่ย ซื้อมาใส่นะครับ ผมโฆษณา ขอค่าโฆษณาหน่อยก็ได้นะครับ ขอนิดหน่อยพอ โอเคนะครับ ได้ อี ไอ วาย นะครับ น่าไม่กี่ร้อยบาท โอเค ต่อไปครับผม กลับไปครับ อัดอยู่ไหมวะ อ๋อ เก้านาทีแล้ว โอเค อ่ะ มาพูดกันต่อเรื่องบ้านนะครับ บ้านสวย บ้านสวย บ้านนี้มันดูแบบได้ไหมเนี่ย อ่า บันไดนี่ใช่เลยครับ นี่เลย นี่นี่นี่ นี่นี่ผมบอกเลยนี่ นี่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  นี่นี่นี่บันไดนี่นี่โอ้ยเฮ้ยภาพ นี่เลย บ้านสวยๆนี่ผมเจอนี่ผมอธิบายให้ลูกค้าฟังลูกค้าไม่เข้าใจนะครับ นี่ นี่นะครับ มันไหลลงไปอย่างนี้ครับ ไหลลงไปอย่างนี้ มันไหลหนีลงไปนี่ครับ นี่ไหลหนีลงไปนี่ครับ ห้องคุณไม่ได้ปิดตายนะครับ เขาถึงบอกว่าทำไมนอนห้องแอร์แล้วรู้สึกนอนไม่อิ่มนะครับ เพราะอะไร ออกซิเจนในห้องมันหมดครับผม มันหมด จะเติมยังไงให้ออกซิเจนมันเข้าในห้องครับ จะเติมยังไง ถ้าเปิดหน้าต่างปุ๊บมันก็จะร้อนนะสิ อ่า ถามจานจานตอบให้ครับผม กลับบ้านมานะครับ นี่ครับ เปิดสิครับ นี่หน้าต่างเนี่ย เปิดสิครับ เปิดเข้าไปเนี่ย เปิดให้หมดเลยครับ ชั้นล่างไม่เปิดก็ได้ครับ เอาติดมุ้งลวดชั้นล่าง ชั้นบนไม่ต้องติดมุ้งลวดครับ เดี๋ยวยุงเข้า นี่ครับ เปิดนี่ เปิดเข้าไปครับ เปิด เปิด เปิดให้ลมโกกนี่ ให้ลมโกก ลมมันก็จะวิ่งเข้ามาแฟบ แล้วก็วนอยู่ในนี้ แล้วก็วิ่งออกไปแฟบ อ่า บ้านก็จะเย็นขึ้นครับ นี่นี่ อ่า เข้าใจนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับมาปุ๊บ วนอยู่แป๊บนึง หาทางออก เอ้ย ออกแล้ว ออกแล้ว ออก ออกนี่ดีกว่า แหม อันนี้เปิดไว้ ออกฟิต อ่า เย็น ทีนี้จบ จบนะครับ แล้วถามว่าทำไมบ้านนี้ดีไซน์แย่นะครับ หลังคาเนี่ย กลับไปที่เรื่องความร้อนกับไฟไหม้บ้านนะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับ ความเย็นจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ อ่าครับ ส่วนความร้อนนะครับ จะหาทางออกครับผม จะหาทางออก อ่า ถ้าคุณลองทุบกำแพงให้มันหน่อยนี่ครับ ทุบตรงนี้เนี่ย ปุ้ง ปุ๊บ เป็นยังไงครับ ความร้อนออกไปข้างนอกเลย ฟิว ดีไหม ดีครับ ถ้างั้นเราไปทุบหลังคาให้ไม่รู้ อ๋อ ไม่ใช่ครับ คุณเห็นบ้านหลังนี้ไหม อ่า บ้านหลังจั่วนะครับ ผมจะหาบ้านจั่ว บ้านหลังคาจั่ว อ่า บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ โอ้ย ภาพไม่ได้ เอาแค่นี้แล้วกัน สมมุติว่า ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ บ้านหลังนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าความร้อนมันจะเป็นอย่างนี้ครับ สเกลความร้อนจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่เห็นสีอีกอ้าวสเกลความร้อนเป็นอย่างนี้ครับ สเกลความร้อนถูกแบ่งอย่างนี้ ถูกแบ่งอย่างนี้ครับ เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ตรงไหนคือร้อนที่สุดนะครับ ตรงนี้ครับร้อนสุดของปากกาสีเล็กเกิน ปืด ตรงนี้ร้อนสุดนะครับ แล้วก็ร้อนลดลงมานะครับ อ่า แล้วก็ร้อนลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ร้อนลงมาไม่ได้ครับ เขียวสิวะ แล้วก็ร้อนตรงนี้เย็น อ่า ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ ก็ต่อเมื่อตรงนี้นะครับ มันมีรูระบายให้อากาศร้อนออก ให้อากาศร้อนออกได้นะครับ ถ้าไม่มีก็มันก็จะแดงหมดทั้งอันเลยครับ มันจะร้อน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 ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ทีนี้ถามว่าบ้านอย่างนี้จะทำให้มันมีรูได้ยังไง ง่ายมากครับ ตอนซื้อบ้านนะครับ คุณก็ต้องเลือกด้วยครับ อย่าไปดูตามโหงวเฮ้งนะครับ ถ้าโหงวเฮ้งมันดีนะครับ ไอคนดูดวงมันรวยไปแล้ว ตะแกรงนะครับ อากาศนะครับ นี่ไง นี่ไง นี่ไงตัวอย่าง เป็นไง เป็นไง เห็นหรือยัง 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 มันมีรูระบายตรงนี้เห็นไหม เนี่ย มันมีรูระบายเนี่ย เนี่ย อากาศร้อนมันวิ่งเข้า ลมมันวิ่งเข้าไปเนี่ย แล้วมันวิ่งหาทางออกขึ้นไปเนี่ย อ่า เดี๋ยว บ้านร้อน นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ นี่ทำไมต้องมีระบบหายใจให้บ้านนี่ นี่นี่นี่ อ่ะ อันนี้ อันนี้บ้านคนรวยหน่อยครับ เป็นรูเปิดอะฝนรั่วลงไม่รู้เปล่า อ่า อันนี้ อันนี้ นี่ของจริง นี่นี่นี่เห็นไหม นี่นี่ผมวาดให้ นี่ คุณเห็นไหม ตะแกรงระบายอากาศนะครับ นกไม่เข้า ข้างในโกจิ้งจกเข้าใส่ตะแกรงครับผม บ้านของคุณก็จะเป็นจั่วอย่างที่ผมวาดให้ดู เป็นจั่วอย่างนี้นะครับ เป็นจั่วอย่างนี้ นี่ครับ คุณเอาตะแกรงมาใส่ดิครับผม เอาตะแกรงมาใส่ดิครับ นี่ เป็นยังไงครับ ความร้อน ความร้อนสูงสุดอยู่ไหน ความร้อนสูงสุดอยู่แค่นี้ครับผม โอ้ยเย็ดแปด มั่วแล้ว ความร้อนสูงสุดอยู่แค่นี้ครับผม ส่วนข้างล่างเป็นยังไงครับผม ข้างล่างเย็น บ้านที่ถูกต้องคืออย่างนี้ครับ แต่ถ้าหาว่า อ๋อ กูซื้อบ้านไปแล้วครับ ห้าล้าน ไม่มีรูนี้ครับ ไม่ต้องเจาะก็ได้ครับ ทำแบบที่ผมบอกอันแรกครับผม เปิดหน้าต่างครับ Open Window ครับผม โคตรง่ายครับ ทำให้ครับ Open Window ครับ เปิดหน้าต่างครับ เปิดหน้าต่างเนี่ย เปิดหน้าต่างเนี่ย เข้าใจไหม เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างครับผม เนี่ยครับ จบคลิปนำเสนอครับ เรื่องการระบายความร้อนนะครับ แล้วก็บ้านไหนนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมบอกนะครับ รูใต้ประตูนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมไปปิดนะครับผม โอเคครับผม จบเพียงเท่านี้ สวัสดี